มีชายคนหนึ่งแต่งกายแบบมุสลิม แล้วก็ลงโพสต์อีดมูบารอก และขณะเดียวกันชายคนนั้นก็ลงอุปสมบทเพื่อที่จะทำการบวชครับ
อารมณ์เจอะ
สองสิ่งนี้นะครับทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยตั้งคำถามว่าขออนุญาตครับ ผมเข้ากลุ่มนี้มาเพื่อตั้งคำถามโดยเฉพาะว่าสรุปแล้วคนคนนี้เขาศาสนาอะไรปลอวัดที่บวชเป็นวัดเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์เอง ก่อนที่ผมจะให้คำตอบเนี่ยผมขอถามกลับสักข้อหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าหากว่าคุณมีเวลาว่างมากพอที่จะไปแคปหน้าเฟซของเขา มีเวลาว่างมากพอที่จะแก้ไขรูปภาพใส่กรอบแดงปิดบังเฟซบุ๊กเบอร์หน้าเบอร์เฟซบุ๊กของเจ้าของภาพ แล้วก็มีเวลาว่างมากพอที่จะกดเข้ามาในกลุ่ม แล้วก็ตั้งโพสต์ตั้งคำถามทำไมคุณไม่เอาเวลาเหล่านั้นไปถามกับเจ้าของเฟซไปถามกับเจ้าตัว คุณไปแคปรูปเขามา แล้วก็เอาเขาไปโพสต์ลงในกลุ่ม แล้วก็ตั้งคำถามคนในกลุ่มนั้นน่ะเขาเป็นญาติโกโหติกาเจ้าของภาพเหรอครับ การที่กดเข้ากลุ่มตั้งโพสต์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันมีเวลาว่างมากพอที่จะแบบถามกับเจ้าตัวโดยตรงอะ่ะทำไมคุณไม่ถาม พอคุณมาตั้งคำถามแบบนี้ลงในโพสต์ของกลุ่มชุมชนพิทักษ์พระพุทธศาสนา ก็เลยเกิดคอมเมนต์เหล่านี้ครับ ช่วยกันออกมาสอดส่องดูแลพระพุทธศาสนากันมากๆนะครับ สิ้นชาติจะรู้สึกทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายพระพุทธศาสนา ไม่รู้คนใหญ่ๆโตๆเขาทำอะไรกันอยู่ จุดที่หลาย ๆ ท่านเป็นห่วงในเรื่องพระพุทธศาสนานี่ก็คือหนึ่งในหลาย ๆ เรื่องแฮชแท็กสนิมเกิดแต่เนื้อใน ขบวนการจ้องทำลายพระพุทธศาสนา มาตามแผน เขาเรียกใช้สามโบสถ์ตัวอันตรายเข้าตำราหน้าไหว้หลังหลอก มีขบวนการทำลายพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องอันตรายมาก จับตาไว้ให้ดีพวกอิสลามมันส่งมาทำคลิปทำลายพุทธแน่นอนจับตามันไว้ นี่เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นนะครับ ใครก็ตามที่อยู่ในกลุ่มนั้นน่ะ แล้วคุณมีความคิดแบบเนี้ยคุณลองนึกดีๆนะ ภัยที่ร้ายแรงของพระพุทธศาสนาคือศาสนาอื่น หรือตัวของพวกคุณเอง การที่แค่คุณเจอโพสต์แบบเนี้ยคุณก็ไม่ได้ทำการหาข้อมูลไม่ได้ทำการหาที่มา ไม่มีแม้แต่จะตั้งคำถามสักนิดว่าไอ้คนโพสต์เนี่ยทำไมเขาถึงไม่ถามเจ้าของภาพเขามาลงโพสต์ถามในกลุ่มเนี่ยในกลุ่มมีญาติโกโหติกาของเจ้าของภาพไหมเอาแต่จะเชื่อแล้วก็คิดกันไปตามๆกันเนี่ยแหละมันเป็นวิธีทำลายพระพุทธศาสนา มันเป็นวิธีของพวกนี้เราต้องช่วยกันดูแลปกป้องพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาจะเสื่อมโทรมแล้วก็ถูกทำลายเนี่ยผมว่านะ มันมาจากเนื้อในเนี่ยแหละ อย่างพวกคุณเนี่ย เวลาได้รับข่าวสาร เวลาได้รับข้อมูลอะไรก็ไม่มีการหาต้นตอไม่มีการหาที่มา สักแต่ว่าจะเชื่อแล้วก็ทึกทักกันไปเองแบบนั้นแบบนี้แบบนู้น การที่พวกคุณเป็นแบบนี้รู้ไหมครับว่ามันเนี่ยทำลายสโลแกนของพระพุทธศาสนา ที่เน้นย้ำในเรื่องของการใช้สติและปัญญาและก็หาเหตุและก็หาผล ฉะนั้นสำหรับพวกคุณที่มีความคิดแบบนี้เอะอะอะไรก็อิสลามจะทำลายศาสนาพุทธ ลองคิดดูดีๆ ว่าคนที่มันจะทำลายศาสนาพุทธอะคือตัวของพวกคุณเองหรือเปล่า อ่ะมาบ่นกันเยอะแล้วเรามาหาความจริงกันครับว่าคนคนนี้เขาเป็นใครทำไมเขาต้องแต่งกายคล้ายอิสลาม แล้วทำไมเขาถึงไปบวชตอนแรกผมก็ยังหาทางไม่ได้นะว่าจะหาทางหาข้อมูลอันนี้มายังไง เนื่องจากว่าเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้ทำการลงข้อมูลว่าเฟซคนคนเนี่ยชื่อเฟซว่าอะไร เมื่อวานเนี่ยเจ้าของโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเขาได้ทำการลงรูปภาพเพิ่มเติมในคอมเมนต์เป็นรูปภาพของชายคนดังกล่าวนะครับที่ได้ทำการบวชเรียบร้อยแล้ว ใส่จีวรเรียบร้อยแล้วโดยที่หลวงพี่ท่านนั้นนะครับผมได้ทำการแท็กว่าอยู่ที่วัดประดู่พัฒนารามนครศรีธรรมราช ผมก็เลยได้ทำการไปไล่ดูโพสต์ที่เขาแท็ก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 กันมานะครับก็ได้ไปเจอเฟซของเจ้าตัวเข้าครับ แล้วผมก็ได้ทำการทักเฟซเขาไปสวัสดีครับ พร้อมส่งลิงก์ดังกล่าวนะครับไปให้คนคนนั้นดู แล้วก็บอกว่ามีคนเอาไปโพสต์ขอถามหน่อยครับ เป็นมุสลิมที่ออกจากอิสลามไปบวชหรืออะไรยังไงครับ ทางเจ้าของภาพนะครับเขาก็ได้ทำการตอบกลับมาว่า เป็นความจริงครับผมเป็นพุทธตั้งแต่เกิดครับ แต่ว่าเพื่อนอิสลามเยอะก็เลยถ่ายรูปกันกับเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังหารือกับผู้ใหญ่อยู่ครับ ว่าจะเอายังไงต่อดี เพราะว่าผมก็เสียหายทางวัดก็เสียหายหนักมาก ถ้าพวกคนที่เอาไปโพสต์ยังไม่หยุดก็ต้องดำเนินการต่อเผื่อใครจะยังสงสัยว่าผมแถหรือเปล่าตีเนียนหรือเปล่า ผมได้ทำการถามไปยังวัดอีกด้วย สอบถามครับว่าจะถามเรื่องนี้ครับ แต่ตอนนี้เจ้าของภาพบอกเล่าความจริงให้ฟังแล้วครับ คนที่ลงไม่ทราบว่าต้องการอะไรครับ แต่เป็นรูปภาพที่เขาไปเที่ยวงานกับเพื่อน แล้วยืมชุดเพื่อนมาใส่ครับ คนที่ลงข่าวไม่ได้กองนะครับ คุณโย วันก่อนก็ลงที่เพจประเทศคอน แต่พอทักไปคุยว่าเจ้าตัวจะฟ้องเพราะทำให้เสียหายก็เห็นลบโพสต์ไปแล้ว เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ สรุปเลยก็คือคนคนนั้นน่ะเขานับถือพุทธมาตั้งแต่กำเนิด แต่ว่าเขามีเพื่อนที่นับถือศาสนาอิสลาม ในวันที่เป็นวันออกอีดชายคนนั้นเขาก็เลยได้ทำการยืมเสื้อของเพื่อนคนนั้นมาใส่เท่านั้นเองครับ อย่างไรแล้วก็ตามสำหรับหลวงพี่นะครับ เจ้าของภาพเนี่ยผมแนะนำให้หลวงพี่เนี่ยไปฟ้องนะครับ หรือไม่ก็แจ้งความเอาไว้ก็ยังดี เพราะในตอนนี้รูปภาพของหลวงพี่เนี่ยมันเข้าไปสู่ในระบบอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว อีกสัก 3 เดือน 6 เดือน 8 เดือน 9 เดือน ปี 2 ปี 3 ปี รูปของหลวงพี่เนี่ยมันอาจจะโผล่ขึ้นมาอีกนะครับ เพราะจากการที่ผมทำช่องมา 2-3 ปีเนี่ยมันมีแบบนั้นจริง ๆ ครับ ในภายภาคหน้าถ้าหากว่าหลวงพี่สึกออกมาแล้ว หรือว่าหลวงพี่ไปเจอโพสต์ของหลวงพี่ รูปภาพของหลวงพี่แบบนี้อีกหลวงพี่จะได้เอาหลักฐานการแจ้งความเนี่ยไปทำการคอมเมนต์ตอบกลับได้ ว่ามันไม่เป็นความจริงนะ มันเป็นภาพเก่าที่ทำให้หลวงพี่เสียหายอะไรก็ว่ากันไป ปกป้องตัวเองไว้ก่อนผมว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำมาก ๆ ในยุคนี้นะครับผมหลวงพี่ครับ ส่วนสำหรับคนที่เอาไปโพสต์นะครับผมขอร้องขอร้องนะ การที่คุณอยากรู้อะไร การที่คุณอยากตั้งคำถามอะไรเนี่ยมันไม่ได้เรื่องผิดครับ แต่ถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะถามกับเจ้าตัวเขาโดยตรงได้ ไปถามกับเจ้าตัวเขาโดยตรงก่อนดีกว่าก่อนที่จะเอาเขามาโพสต์ ถามในกลุ่มต่างๆ คนที่เขาอยู่ในกลุ่มต่างๆเนี่ยเขาไม่ใช่ญาติโกโหติกาของคนที่คุณไปแคปรูปมาโพสต์ การที่จะทำให้คุณนั้นรู้ความจริงหรือว่าคลายข้อสงสัยเนี่ยคือการถามจากเจ้าตัวโดยตรงครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจพี่บัง V2 ก็ฝากติดตามเพจพี่บัง V2 ไว้ด้วยนะครับ เป็นเพจใหม่นะ จะทำการลงคลิปตัวเต็ม